สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้วันนี้มีคน มาจากไหนเนี่ย ฮะมาจากเลี้ยงเป็ดเขาไม่จ่ายตังค์หรือว่าไง อยู่ที่ไหนเลี้ยงเป็ดที่ไหน
อ่างทอง
ฮะ
อ่างทอง
โอ้มาพอมาถึงโคราชนี่นะ แล้วไปอยู่ที่ไหนมาแล้วเดินขอใครมั่งเนี่ย ไม่เคยขอมาแล้วมาขอตรงนี้โดยตรง
จ้ะ
แล้วทำไมอ่ะยังไม่รู้จักร้านเนี่ย
ไม่รู้จ้ะ
ฮะรู้มันทำไมรู้จักร้านผมล่ะ ฮะ เอากล้วยไหม กล้วย เอาพ่อเอากล้วยไหม กล้วย แล้วเสร็จแล้วจะไปบ้านเลยหรือไง
จ้ะ
ไปบ้านเลยแล้วไม่ใช่ไปหากินเหล้านะ
หมอหนูไม่กินหนูป่วยด้วยหนูต้องไปหาหมอ
ป่วยคืออะไรเป็นโรคอะไร
HIV
HIV ด้วย เป็น HIV แล้วไปทำยังไงเป็นโรคไอ HIV เป็นโรค HIV คือโรคเอดส์ใช่ไหม
ใช่ ถ้าหนูไปแฟนเก่ามันนำมาปล่อยหนูไง
แล้วทีนี้ทำไมยังไม่ไปรักษาตัวแต่ตอนแรกอ่ะแล้วทำไมยังมาเดินแบบว่าทำงาน
ไปรักษาแล้วเขาดูรับยาที่อยู่ ลำไปมาศ
เหรอ
ได้สิทธิ์อยู่ลำไปมาศ
แล้วทีนี้จะไปอ่างทองแล้วขึ้นรถไปกับคนอื่นเขาทีนี้มันจะมีปัญหาไหม
มี ไปหนูต้องขึ้นรถไฟ
นั่น รถไฟไปที่อ่างทองอะนะ
เพราะหนูจะไป
แล้วทีนี้ทางญาติเยิดเขารู้ไหมว่าตัวเองเป็นไอ HIV หรือเป็นโรคเอดส์เนี่ย
เป็นรู้แล้ว
รู้ใช่ไหม
จ้ะ
จะมาแบบให้แบบเดินเพ่นพ่านเดี๋ยวคนอื่นเขาจะว่าเราแบบไม่ดีอย่างเงี้ยแล้ว
ค่ะ
ช่วงนี้มันโควิดอะไรก็เยอะด้วย
ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
เอาก่อน เอากล้วยอยู่ไหน
อันนี้ไงครับ
เอาเงินมา100สิเอาเงินมาใส่กระเป๋ามา100แล้วไปปุ๊บห้ามไปกินเหล้ากินอะไรนะแล้วก็กลับบ้านเด้อ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะให้ค่ารถไปขึ้นรถไฟเนี่ยก็ ผมก็ไม่ค่อยมีตังค์ด้วยเดี๋ยวผมจะให้สัก100
จ้ะ
แล้วก็ในน้ำมีอะไร นั่นแหละบางทีตอนนี้ก็มืดค่ำด้วยแล้วก็ไปสถานีรถไฟที่โคราชเลยเด้อเนี่ยตรงเนี้ยจะนั่น ไม่มีตังค์แบงค์ร้อยมาดีกว่าเอาแบงค์นี้ก่อนมาแบงค์นี้ก่อนมันจะได้เวลาจะได้แจกซื้อของ อ๋อ เอา เดี๋ยวไอ้ นี่ตังค์นะเนี่ยนี่เป็นหลักฐานไว้ เวลานั้นปุ๊บเราอย่าไปกินเหล้าเข้าใจไหม ไปแล้วก็ไม่ต้องขอเขาเดี๋ยวเขาว่าเอาเด้อแล้วก็ไปขึ้นรถขึ้นอะไรเลยไปโชคดีไป